ปลาสดๆเลยนะครับ ที่เพิ่นหามาได้นะครับนี่ครับ
ผู้ใดก็ได้ชั่วโมงละหมื่นไว้ผู้ใดก็ได้ชั่วโมงละหมื่นผู้บ่ได้ก็นั่งอ้าปากเบิ่งกันอยู่ ได้อันเอื้อประโยชน์ให้ผู้หนึ่งสองคน
นี่ครับผม
แต่ว่าพวกอื่นก็ ซื้อกิน30 บาทยังบ่ลดอยู่ก็ตัดเบิดบาท
ตัวประมาณจักโลครับพี่
ก็สิ5 โล 6 โลนี่ละ
ผมวันนี้ผมฤทธิ์บ่าวเปลี่ยนฟูนนะครับพามาดูบรรยากาศนะครับ การ หว่านแหนะครับ การตึกแหครับนี่ครับ คนแบบหลายเลยครับ นี่นะครับ ผมเป็นปลาที่ชาวบ้านเพิ่นหาได้นะครับเพิ่นก็สิมา ล่ามไปนะครับ แนวนี้ครับ โอ้เอาขึ้นที่เบิ่งได้บ่ครับพี่ นี่นะครับ
บ่ได้ดอกอยู่นี่ประมาณ300
300โลบ่ครับอยู่นี่ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ผมนี่ครับ เอาสิ หากันสดๆเลยนะครับ ผมแล้วเขาก็สิเอามาล่ามไว้นะครับ อยู่นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศสดๆครับ นี่ครับ ผมรถเคียงเสียงกำลังมาครับจ้างเคียงเสียงใส่เลยเฮ้ย นี่ครับนี่ครับ นี่คนเส้นลามไปเห็นไหมครับสิบอน นี่ครับเดี๋ยวผม พามาเบิ่ง ผมครับ เต็นสอง ครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ผม นี่ครับ ปลาสดๆเลยนะครับ ที่เพิ่นหามาได้นะครับนี่ครับ
ผู้ใดก็ได้ชั่วโมงละหมื่นไว้ผู้ใดก็ได้ชั่วโมงละหมื่นผู้บ่ได้ก็นั่งอ้าปากเบิ่งกันอยู่ ได้อันเอื้อประโยชน์ให้ผู้หนึ่งสองคน
นี่ครับผม
แต่ว่าพวกอื่นก็ ซื้อกิน30 บาทยังบ่ลดอยู่ก็ตัดเบิดบาท
ตัวประมาณจักโลครับพี่
ก็สิ5 โล 6 โลนี่ละ
โอ้ นี่นะครับ
เออ ว่าอีกันปีหนึงปีหนึงก็ตกหลายแสนเนาะบางทีล่ะเพื่อนสิฮอดยามน้ำรวงนี่เขาสิเอาเท่าใดตัว
นี่ครับ โอ้
แต่บ่เคยจักเทื่อพ่อใหญ่เจ๊กก็พ่อใหญ่จอยใส่มั่งบ่เป็นยังถืออ้าวบางทีคิดเบิ่งนี่
อันนี้ประมาณ5 โลป่ะครับ โอ้
ขนาด
นี่เนาะครับเนาะ
เป็นพันคือแขนเนี่ย
คันว่าเขาอันนี้บ่ได้ลง พากันลงมอง
โอ้ นี่นะครับผม
เอาขึ้นเบิ่งติ ลุงจอย เขาเอิ้นปลา มึงเกิดมาบ่พากันเคยใส่มองกันยังมาถืกนำเขา
เขาเอิ้นปลาปึงบ่ครับพ่อ
ปลาสวาย
ปลาสวายแม่นบ่ครับตัวนี้ ปลาสวายกับปลาปึงมันอันเดียวกันบ่ครับ
บ่
เออ ไอ้
บ่ ไอ้มันคล้ายคือกัน ปลาปึง
ยามเที่ยวเดียวเรือจะสิล่มจะได้ต้นเรือ
ปลาปึงบ่ครับ
เออ ปลาปึง ปลาปึงเขาเอิ้นปลาเทโพแม่นบ่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เขาก็มาเอาแน่
ก็คล้ายๆ กัน ปลาเกล็ด บ่มีเกล็ดคือกัน
เพราะว่ามันหลายก็ขายถูกสินะ ก็บอกอันนี้เลย
นี่ครับ เออ ยางรถสิแตกเด้อพ่อ <laughs> เอาใส่หลายยางรถเด้อ เออ
ขนาดโล 30 บาทเด้อนั่น ยามเที่ยวเดียว เงินหมื่นกว่าบาท นี่ นี่ นี่
เติมซ้อน
นี่รถ นี่ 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 เปิดงานเนี่ย เครื่องเสียง
โอ้ นี่ครับผม ปลานะครับ สดๆ เลยครับ โอ้ ครับ
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอ
นี่ครับผม
เข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ที่เขาค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็น
นี่นะครับผม ขายกันสดๆ เลยนะครับ ตรงอยู่ข้างสระเลยครับ กำลังไข่เลยเนาะครับเนาะ
เออ ไข่ก็มี ตัวผู้
นะครับ
นี่นะ ผู้ใดหลายกว่าหมู่อีแม่
เอาไปกินซื้อในเพชรตัวหนึ่ง
เอาไปที่ไหน
เออ
ครับ
เดี๋ยว ได้บ่ โอ้ ไปหลายอยู่ฮะ ได้บ่ ได้ตัน
อันนี้บ่จ้างเพียงเสียง
28 กว่าก็สิเหลือ 27 โลเด้อ
ครับผม
27
บางคนก็ได้ 10 กว่าตัว
ก็อีดอกพี่ไก่ช่วยเขาบ่ถอกพี่นี่ได้ปลา
เออ หากระบอก
27
ครับผม ขายกันสดๆ เลยนะครับ นี่ครับ ครับ วันนี้ได้ผม นี่นะครับผม ขายกันสดๆ เลยครับ นี่ครับ
ขายลวกให้มันก่อน ใส่นี่ก่อน เออ เดี๋ยวตัวนี้ขายก่อน เออ
นี่ครับ
แก้วตัวนี้ เออ
นี่ครับ โอ้ มันแม่ไข่บ่ครับพี่เนี่ย
แม่ไข่
เอ้ย
ไปโทรหาอาจารย์พล อาจารย์พลก็สิมา แต่ว่าจักมื้อนี้จักสิมาหรือบ่มา โทรหาเราอีกเรื่องเข้ามา
นี่อันนี้แม่ค้านะครับผม
ตอนนี้ 89
โอ้ เป็นไงพี่ ขายดีบ่ครับ
ขายดี ขายดี
โอ้ย เขามารับฮอดสวนเลยนะครับเนาะ ฮอดสระเลยนะครับ เออ แล้วมันซ่อน
แม่ไข่ก็มี
แม่ไข่เนาะครับเนาะ
ไหวหลายแต่แม่ไข่
อ๋อ โดนครับ บรรยากาศคนกำลังมาเลยครับ หลายเลยครับ สากับเพิ่นเลยนะครับ เพิ่นแถมเลยนะครับ